ดูดวงชาวราศีมังกร ผีกลัว คนกลัว ผีก็คือผี คนก็คือคนครับกลัวนะ กลัวดวงท่าน ดวงนี้นะครับผมเขาเรียกว่า ดวงแข็งใหญ่สุดครับผมตอนที่2นะจ๊ะ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะไม่เคยกลัวใครหน้าไหน ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา แต่ถ้าเจอสิ่งต่างๆท่านต้องอยู่ให้เป็นนะ หมอซันได้นี่มา ลูกสะกดหลวงพ่อจง นะตัวจริงเสียงจริงนะครับ ดูเชือกก่อนเชือกเดิมเลยนะ เชือกเดิมนะเก่าแต่สภาพเยี่ยมเขาเรียกไปประกวดได้ที่หนึ่งอะเอาง่ายๆได้มาจากเซียน ใหญ่ครับเซียนก็บอกว่า เงินท่านแท้ของก็แท้ขออนุญาตใช้คำพูดนั้นใช้เซียน <laughs> ผมเพราะฉะนั้นของเงินท่านแท้ของก็แท้เหมือนกัน 4,800 บาทใครสนใจทักมามีอยู่อันเดียวนะบอกไว้ก่อนใครได้ก่อนหมอซันก็ให้คนนั้นใครโอนก่อนได้คนนั้น นะครับผมไม่มีจอง <laughs> นะครับผมทักไลน์มาซันนี่4289นะครับใครก่อนให้คนนั้นนะผมมีอยู่อันเดียว นะครับผมแต่ถ้าได้อันอื่นมันจะไม่แชมป์เท่านี้ อันนี้เขาเรียกว่าเชือกแชมป์อ่ะเชือกเดิมๆอ่ะเนี่ยเชือกเดิมๆเชือกเดิมๆใครอยากได้เอาไปเลย 4,800 ปกติใส่ไว้ตรงเอวหมอซัน อันนี้ถอดออกมานะครับ ทักไลน์มาซันนี่4289โชคชะตาบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาตั้งตรงเป็นตั้งตนดำรงตนให้มั่น ครับเป็นสมาธิจิตใจฮึกเหิมครับคิดถึงพระพุทธเอาไว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สร้างแต่คุณงามความดีเอาไว้อย่าไปทำชั่วเราไม่ทำชั่วเพราะเรากลัวนรก เราอย่าไปทำชั่วนะครับเราเกิดมาเป็นคนแล้วอย่าเสียชาติเกิด ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่าเสียชาติเกิดเราตามครูบาอาจารย์บอก นะครับผมมีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมลื่นเริงสุขสมหวังดังใจหมายปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะผมความเศร้าความเศร้าหมองโยนมันทิ้งไปไม่เอาเว้ย ฉันไม่เอาความเศร้าหมองนะผมก็เศร้าหมองถ้าไม่หาหลวงพ่อหลวงพี่นะ โยม มีเคราะห์กรรม ครับหลวงพี่เขาจะมองนะครับผมมองเขาไม่ได้ดูดวงเหมือนหมอดู เขาจะมองด้วยจิตของเขานะผู้ปฏิบัติธรรมท่านจะมองด้วยจิต ครับท่านจะเห็นหมดเห็นว่านี่โยมเศร้าหมองเศร้าหมองเพราะอะไรไหมเวลาเศร้าหมองมันจะดึงมาทั้งหมด ทีนี้ผู้ปฏิบัติท่านจะเห็นโอ้ อันนี้ดึงมาหมดเลย ครับมีทั้งผีมีทั้งคนมาหมดคนทันพระนาคาสันติเกยังมาหมด <laughs> ดึงมาหมดแล้วผมพลังชีพมันไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นท่านอย่าเศร้าหมองท่านดูคลิปหมอซันท่านต้องฮึกเหิมไม่มีสิทธิ์เลือกคุณไม่มีสิทธิ์เลือกหมอซันพูดอย่างนี้เลยคุณไม่มีสิทธิ์เลือกมีอยู่อย่างเดียวสู้กับมัน นะเหมือนหมอซันเนี่ยหมอซันเขียนยัน เขียนยันพญาเสือโคร่ง นะผมเขียนยันพญาเสือโคร่งแม่มันเข้ามายุ่งกับเรา ปิดก็มีดก็แล้วอะไรก็แล้วเปิดตำรายันเขียนพญาเสือโคร่งติดไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน เงียบกริบ เมื่อมาไม่ได้ ปิดเอาไว้ครับผมปลุกเสกเองเราเขียนเลขหนึ่งเขียนเลขยันรอบเสือเนี่ย1 2 3 4วนรอบเสือ ปลุกเสกเองตามตำราแล้วผมเขียนเองเอง นะผมเขียนเองนะผมเสกเองนะผมติดเอาไว้ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาติดเอาตรงนี้แหละเสกเองด้วยก็จะไปหายันพญาเสือโคร่งไม่ได้ไม่รู้จะหากับหลวงพ่อสายไหนดี เขียนเองเลย เขียนเองติดเองเลยนี่เนี่ยปิดเงียบกิ๊บครับผมไอ้สองผัวเมียมันเข้ามาไม่ได้ หมอซันเรียกมันไอ้สองผัวเมีย นะผม เอาผีนะผีอันนี้เป็นความเชื่อ มันเข้ามาโกนหัวเราะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอันนี้เป็นความเชื่อบอกอาจารย์ได้ยินบ้าไปแล้วเหรออาจารย์ นั่นแหละคนเจอมันจะคล้ายๆคนบ้า นะครับผม เอาพวกนี้มันเจอถ้าไปยุ่งกับมันมากๆจะกลายเป็นคนบ้า นะผมเพราะฉะนั้นเราไม่ยุ่งแต่เรารู้เราก็ปิดมันเอาไว้อย่ามายุ่งกับข้า อันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะเป็นความเชื่อหรือ นะผมเลอะเทอะก็ได้แล้วแต่จะเรียกเอาที่สบายใจ ครับผมแต่อย่าเจอเองบ้างนะ แล้วแต่ส่วนมากหมอดูจะเจอ นะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหมอดูชอบไปดูเรื่องดวงให้คนอื่นดูไปเรื่อยนะผมว่าจะมีขอบเขต คนไหนดูได้คนไหนดูไม่ได้ ถ้ามันสุดจริงๆหมอซันจะบอกหมอซันจะเงียบ แล้วหมอซันก็บอก นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่กรรมเรานะครับผมเราของเราแค่ดู ให้ เป็นสะพานบุญบอกบุญ นะครับ ในโชคชะตาดวงนี้ตั้งจิตดำรงตนให้มั่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงผู้มีบุญกุศลวาสนาคือตัวท่านเชื่อไหม ว่าดวงท่านใหญ่ ไม่เชื่อได้ไงเกิดราศีนี้โคตรใหญ่ ไม่ใหญ่ได้ไง นะครับผมดูดวงให้ตัวเองดิ นะผมจะได้รู้ว่าดวงเราใหญ่เปล่าใหญ่สิครับ นะผมท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่4291คำถาม200 บาทส่งคลิปให้ เราผมท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้างนะสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีมังกร ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ของชาวราศีมังกร เปรียบเสมือนนักปีนเขาที่กำลังก้าวขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงลิ่ว ท้องฟ้าส่งพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงมาสู่คุณอย่างชัดเจน ทำให้เดือนนี้กลายเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ทั้งความอดทนอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณ และความกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่เคยยึดถือมานาน พลังแห่งการเติบโตจะหล่อหลอมคุณให้แข็งแกร่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการให้คุณยืดหยุ่นและเปิดใจรับสิ่งใหม่มากขึ้น ด้านการงาน บททดสอบที่นำมาซึ่งความก้าวหน้า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีมังกรในแวดวงการงาน คุณจะพบว่าภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าอาจมอบหมายโปรเจกต์ที่สำคัญมาให้ดูแล หรืออาจต้องรับผิดชอบงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายบริหาร คุณอาจถูกเรียกให้เข้าร่วมประชุมระดับสูง หรือต้องนำเสนอแผนงานที่สำคัญต่อคณะกรรมการ สำหรับคุณที่ทำงานในสายสร้างสรรค์ อาจได้รับโอกาสในการดูแลโครงการใหญ่ที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ และการจัดการที่เป็นระบบ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้งานจะหนักขึ้น แต่นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ความเป็นคนมีระเบียบวินัย รอบคอบ และคิดอย่างเป็นระบบของคุณจะส่องประกายในเดือนนี้ คนรอบข้างจะเห็นถึงความทุ่มเทและความสามารถของคุณอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังไม่ให้ตัวเองหมกมุ่นกับงานจนลืมดูแลสุขภาพ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง จงจำไว้ว่าการทำงานหนักเป็นสิ่งดี แต่การสร้างสมดุลในชีวิตก็สำคัญไม่แพ้กัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการเจรจาต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นการขอปรับตำแหน่ง ขอเพิ่มเงินเดือน หรือเจรจาสัญญาทางธุรกิจ คุณจะมีพลังในการสื่อสารที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือทำให้อีกฝ่ายเห็นคุณค่าของคุณได้ง่ายขึ้น หากคุณกำลังมองหางานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครและเข้าสัมภาษณ์ โอกาสที่น่าสนใจอาจมาจากการแนะนำของเพื่อนหรือคนรู้จัก สำหรับชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้คุณอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับการขยายกิจการ หรือการปรับเปลี่ยนยุทธวิธี อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ให้ใช้เวลาศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ตัวเลข และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากจำเป็น ความรอบคอบของคุณจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ต้องใช้สติปัญญา เรื่องการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการเดินบนเส้นทางที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย รายได้โดยรวมมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะรายได้จากการทำงานหลัก ที่อาจเพิ่มขึ้นจากโบนัสประจำปี การปรับเงินเดือน หรือค่าตอบแทนพิเศษจากผลงานที่โดดเด่น หากคุณทำงานฟรีแลนซ์หรือรับจ้างเป็นรายโปรเจกต์ คุณอาจได้รับงานที่ให้ผลตอบแทนดีในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม พลังแห่งการใช้จ่ายก็แรงไม่แพ้กัน คุณอาจพบว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากหลายสาเหตุ อาจเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและที่อยู่อาศัย เช่นต้องซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด หรือต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาอาคาร อาจเป็นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ จากการตรวจสุขภาพประจำปี หรือการรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ หรืออาจเป็นค่าใช้จ่ายจากการเข้าสังสรรค์ในช่วงเทศกาลปลายปี ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินโบนัสจำนวน 50,000 บาท แต่พบว่าต้องใช้เงินไป 15,000 บาทสำหรับซื้อของขวัญปีใหม่ให้คนในครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน อีก 20,000 บาทสำหรับจ่ายงานเลี้ยงรวมญาติและค่าเดินทางกลับบ้านทำให้เงินที่เหลือน้อยกว่าที่คาดไว้มาก สิ่งสำคัญคือ คุณต้องวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ จัดลำดับความสำคัญของรายจ่าย และหลีกเลี่ยงการซื้อของที่ไม่จำเป็นด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เดือนนี้เหมาะสำหรับการทบทวนแผนการเงินระยะยาวของคุณ ลองนั่งคำนวณรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน ตรวจสอบบัญชีธนาคารและเงินออมทั้งหมด พิจารณาว่าคุณกำลังเก็บเงินได้เพียงพอสำหรับเป้าหมายในอนาคตหรือไม่ หากคุณมีหนี้สิน นี่คือเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบ อาจเริ่มจากหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงก่อน แล้วค่อยๆชำระหนี้อื่นตามลำดับ สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้ควรใช้ความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการตัดสินใจลงทุนแบบเร่งรีบ หากมีคนมาชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่ดูดีเกินจริง หรือให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติ ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ การลงทุนระยะยาวที่มั่นคง ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ด้านความรัก การเปิดใจและการสร้างความเข้าใจ สำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชีวิตความรักของคุณ พลังแห่งเสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้น แต่อาจแฝงมาด้วยความลังเลและความกังวลใจเล็กๆ น้อยๆ คุณอาจพบว่าตัวเองดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้น โดยเฉพาะจากคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากคนที่คุณเคยสนใจในอดีต อาจเป็นคนที่ร่าเริงสดใสและเปิดเผยกว่าที่คุณคุ้นเคย หรืออาจเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมองโลกในแบบที่แตกต่างจากคุณ โอกาสในการพบรักอาจมาจากงานสังสรรค์ปลายปี งานเลี้ยงของบริษัท งานรวมญาติ หรือกิจกรรมทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปร่วมงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่เพื่อนจัด แล้วได้พบกับเพื่อนของเพื่อนที่น่าสนใจ การสนทนาเริ่มต้นจากเรื่องงานหรือความสนใจร่วมกัน แล้วค่อยๆ พัฒนาไปสู่เรื่องส่วนตัวมากขึ้น คุณอาจรู้สึกถูกใจกับความคิดและมุมมองของอีกฝ่าย ที่ท้าทายแนวคิดของคุณในแบบที่สร้างสรรค์ สิ่งที่คุณต้องระวังคือการปิดใจตัวเองมากเกินไป หรือการตั้งมาตรฐานที่สูงเกินจริงจนไม่มีใครเข้าถึงได้ ลองเปิดใจให้มากขึ้น อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นจากภาพลักษณ์ภายนอก หรือจากการพบกันครั้งแรก ให้เวลาตัวเองในการทำความรู้จักคนที่สนใจอย่างจริงจัง บางครั้งคนที่ดูเหมือนไม่ใช่ไทป์ของคุณในตอนแรก อาจกลายเป็นคนที่เข้าใจและเติมเต็มชีวิตคุณได้ดีที่สุด หากคุณกำลังใช้แอปพลิเคชันหาคู่ เดือนนี้อัตราการตอบรับและการแมทช์อาจเพิ่มขึ้น แต่ควรระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการพิจารณา อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ หรือไปพบกันในสถานที่เงาๆตั้งแต่ครั้งแรก ควรเลือกสถานที่สาธารณะ และบอกเพื่อนให้รู้ว่าคุณกำลังไปพบใคร สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ครองหรือแฟนในเดือนนี้ อาจเผชิญกับความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทนจากทั้งสองฝ่าย ปัญหาอาจมาจากที่คุณยุ่งกับงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้คู่ครอง หรืออาจมาจากความสเตรสที่สะสมจากการทำงานหนักทำให้คุณหงุดหงิดง่ายและอารมณ์แปรปรวน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจกลับบ้านดึกทุกวันเพราะต้องทำงานล่วงเวลา แล้วคู่ครองบ่นว่าคุณไม่มีเวลาให้เขาเลย หรือในวันหยุดที่ควรจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน คุณกลับต้องนั่งทำงานต่อที่บ้านทำให้คู่ครองรู้สึกผิดหวังและเหงา สิ่งสำคัญคือ คุณต้องทำความเข้าใจว่า แม้งานจะสำคัญ แต่ความสำคัญก็สำคัญเท่าเทียมกัน ลองจัดสรรเวลาบางส่วนไว้สำหรับคู่ครองอย่างแน่นอน อาจเป็นแค่การทานข้าวเย็นด้วยกันโดยไม่มีโทรศัพท์มารบกวน หรือการใช้เวลาสุดสัปดาห์ทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งคุณและคู่ครองชอบ การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและอ่อนโยน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ อย่าเก็บความรู้สึกไว้ในใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเลือกเวลาและวิธีการพูดให้เหมาะสม อย่าพูดคุยเรื่องสำคัญตอนที่ทั้งคู่เหนื่อยหรือหิวข้าว และอย่าโทษอีกฝ่าย โดยไม่ยอมรับส่วนที่ตัวเองอาจทำผิดไปด้วย เดือนนี้เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในปีหน้า การปรึกษาเรื่องการออมเงินร่วมกัน หรือแม้แต่การพูดคุยถึงเป้าหมายของความสัมพันธ์ในระยะยาว หากคุณและคู่ครองกำลังคิดถึงการแต่งงานหรือมีลูก เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยและวางแผนอย่างจริงจัง สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเรื่องการเงิน อาจเป็นประเด็นที่ต้องหารือกัน การช่วยเหลือและสนับสนุนกันจะทำให้ทั้งคู่แข็งแกร่งขึ้น อย่าลืมแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันด้วยคำพูด และการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เพราะบางครั้งความรักที่แท้จริงอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้สำหรับชาวราศีมังกร คุณจะได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง เผชิญหน้ากับความท้าทาย และได้เรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานกับความสุขส่วนตัว จงมั่นใจในตัวเอง แต่อย่าลืมเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดคือ ดูแลตัวเองให้ดีทั้งกายและใจ เพราะเมื่อคุณแข็งแกร่ง คุณจะสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคใด ๆ ได้อย่างสง่างามและมีชัยชนะ